สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง เป็นได ห่อดีขนาดเลย มื้อนี้นะจ้า เพื่อนๆ หลายๆ คนนะจ้า อาจจะแบบว่ามีความสุขกับการ เขาเอิ้นหยังล่ะ อยู่นี่ก็คือกินคริสต์มาส กินยูล กินหยังกันเนาะ มื้อนี้วันที่ 24 นะจ้าเนาะ ส่วนตัวเอนั่นกะรับงานไว้เนาะจ้า เอกะกำลังขับรถไป จะไปเฮ็ดงานเนาะจ้า เอบ่ได้มีนัดกับไผเนาะจ้า เอก็เลยรับงาน รับไว้แต่โดนแล้วงาน เพราะว่าส่วนมากคนอยู่เดนมาร์กน่ะ ส่วนมากถ้าเขาบ่อยู่คนเดียวอะเนาะ ถ้าเขามีครอบครัวมีหยังซี้เนาะ เขาก็สิแบบว่า มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญวันครอบครัวใหญ่ ถ้าบ้านเฮาก็สิสงกรานต์นั่นล่ะพี่น้อง วันรวมญาติอิหยังซี้แหม บัดนี้จังหวะคนอยู่นี่ปกติเขาก็สิแบบว่า กินอาหารแลงนำกันนะ กินเป็ดอบ กินเนื้ออบ หมูอบ อิหยังซี้นะ กินนำกันเนาะ แล้วก็สิมีมันฝรั่งต้ม มีมันฝรั่งหวาน ที่เขาเจ้ากินกันน่ะนะ เป็นอาหารอยู่นี่นะ แล้วก็มีเป็นคล้ายๆ กับข้าวต้มใส่ฟลู ใส่หยังล่ะเขาเอิ้น เอก็เอิ้นบ่ถืก แล้วก็มีเม็ดแอลมอนด์น่ะ อันนั้นน่ะจะเป็นแบบว่าเป็นอาหารที่แบบว่าเด็กๆ ชอบมาก เป็นเทศกาลที่แบบว่าเด็กๆ อยากได้ของขวัญกันน่ะนะ ผู้ใดกินไปเจอเม็ดที่ว่าเม็ดแอลมอนด์ทั้งเม็ดเลยที่เขาบ่ได้สับนะ เม็ดใหญ่ๆ น่ะนะ ถ้ากินเจออันนั้นน่ะ ผู้นั้นก็สิได้ของขวัญเด้ มันสิเป็นเทศกาลของเขาอยู่ เด็กน้อยก็จะชอบนะจ๊ะเนาะ ตอนเอมาใหม่ๆ เอก็ม่วนอยู่ แต่ว่าตอนนี้เอคือแบบว่า โอ๊ย เฮาบ่แม่นเด็กน้อยนะ ก็เลยกินไปก็คือสิแบบว่าบ่ มันไม่ใช่ประมาณนี้นะ กินไปพอให้มันแล้วนะ เพราะว่าเอก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาเข้าถนนเส้นนี้เนาะ เอก็หวังว่าสิบ่มีหิมะหลายเนาะ อ๋อ มันแห้งดีอยู่ <laughs> เบิ่งแล้วเป็นตาโอเคอยู่จ้ะ นั่น แปนดีเติบ เติบหนึ่งจ้ะ โอเค ก็เลยเอเลยรับงานไว้เนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เอเลยรับงานไว้ เพราะว่าปกติแล้วเอสิบ่ค่อยกินอยู่แล้วนะ เอสิบ่เป็นคนกินอาหารบ้านนี้ บ้านเดนมาร์กนี่ ประเทศเดนมาร์ก เอสิบ่ค่อย เอบ่ถนัดที่จะกินอาหารเดนมาร์ก เว้าง่ายๆ แล้วบัดนี้เอคิดว่าเอกินอันนี้ก็ได้ เอกิน ถ้าเอเฮ็ดอิหยังซี้ เอก็สิกินเป็นอาหารไทยมากกว่านะ เอสิบ่เน้นไปทางอาหารบ้านเขา บัดนี้เคยมีครั้งหนึ่งเนาะ เอสิเว้าตลกให้ฟัง ลุงกับลูกชายเนาะ ตะกี้ลูกชายทันได้มีแฟนเนาะ เพิ่นก็กินนำกันกับพ่อนี่ล่ะ มากินนำกันกับพวกเอเนาะ เอก็เฮ็ดอาหารไทยให้กิน <laughs> บ้านอื่นเขากินไก่ กินอบเป็ด อบหมู อบเนื้อ แล้วเอเป็นคนบ่กินเนื้อ เอกินแต่หมูนะ เอบ่กินเนื้อ เอก็สิแบบว่าอบ ลุงลาวก็เลยตามใจเอนะว่า เออ เอสิเฮ็ดหยังก็ได้ ถ้ากินนำกัน เอก็เลยว่าซั่น เอเฮ็ดอาหารไทยเด้อ เพราะว่าเอบ่กินเด้อาหารบ้านหมู่เจ้า ประมาณนี้นะ ลุงลาวก็โอเคกับลูกชาย สรุปแล้วปีนั้นคริสต์มาสกินอาหารไทยจ้ะ <laughs> โดยที่เอเป็นคนเฮ็ดอาหารไทย <laughs> ฝรั่งกินอาหารไทย ปกติเขาบ่กินดอก เขาสิกินบ้านเขาโดนๆ เขาสิกินดอกว่าอันนี้นะ ปกติอยู่บ้านเอโดนๆ สิกินเทื่อนึง อยู่บ้านลุงน่ะนะ มื้อนี้ลุงก็เลยว่า ในเมื่อเอบ่อยู่บ้านเนาะ ลุงลาวก็สิอบเนื้อ ลาวเป็นคนมักกินเนื้ออบนะ ถ้าเทศกาลหรือวันอิหยังซี้นะ ลาวสิกินเนื้ออบ ลุงลาวก็เลยมีความรู้สึกแฮปปี้ว่าจะกินเนื้ออบว่าซั่น ว่าโอเค ก็บอกอยู่ดอก มีหยังให้โทรมาเด้อ เพราะว่าเอเฮ็ดงาน เอเลิก 5 ทุ่มมื้อนี้ เข้าบ่าย 3 เลิก 5 ทุ่ม กะเพิ่นก็สัญญาแล้ว ยะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ ลุงลาวเป็นคนแบบว่า <laughs> ลุงลาวก็น่ารักแหละ แต่ว่าแบบ เพิ่นว่าเพิ่นดีใจเด้ เอบ่อยู่ เพิ่นจะได้กินเนื้ออบพะนะ <laughs> เออ ก็ตะลิโตนลาว ลาวสิกินเนื้ออบก็ให้ลาวกินเนื้ออบเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเอกะมาทำงาน มื้อนี้ก็ห่อมาม่า มาม่าอย่างเคยเนาะจ้ะเนาะ เอกินได้หมดแหละเว้าถึงน่ะ แต่ว่าก็สิหลีกเลี่ยง ถ้ามีเนื้อเอก็บ่กิน ถ้าเลือกได้ก็บ่กินน่ะนะ บ่ได้นับถืออิหยัง บ่ได้มีอิหยัง แต่ว่าเลือกได้ก็คือสิบ่กินเนื้อ ก็กินเป็นหมู เป็นไก่ เป็นปลาแทนนะ อยากหัวลุง เพิ่นว่าเพิ่นดีใจเอบ่อยู่ เพิ่นสิได้กินเนื้อพะนะ ลาวเป็นแม่นเออยู่ ลาวก็อบได้ เอบ่ได้ว่าเด้ แต่เพียงแต่เอบ่กิน บ่ซีมซื่อๆ <laughs> เทื่อหนึ่งเอก็ซื้อเนื้องัว เนื้องัวน้อยมาผัดเนื้อน้ำมันหอยให้เพิ่น เพิ่นก็ว่าแซ่บหลาย แต่ว่าโดนๆ เอเฮ็ดให้กินอยู่ แต่ว่าเอซีมบ่ เอบ่ซีม เอบ่กินนะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เอิ้นลาวมาซีมคือเก่า ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องจ๋า หม่องเฮ็ดงาน น้ำมันก็แพงพี่น้อง น้ำมันลิตรละ 55 เบนซิน ดีเซล 55 เบนซิน 60 กว่า น้ำมันเด้นี่ น้ำมันวันนี้แพง ไปจอดใกล้ๆ ทางเฮาสิย่างง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้ว ที่ทำงานเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เอนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า